สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Predator Hunting Grounds เกมที่จะให้คุณสวมบทเป็น Predator ไล่ล่ามนุษย์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับลุงซามูอีกเช่นเคย จะออกล่าคนอย่างไม่ปราณี ไอ้คนที่ชื่อ วาย แซด ศูนย์ สาม เนี่ย ผมเจอบ่อยมากเลยนะ มันเป็นชื่อซ้ำหรือเปล่า แต่มันน่าจะตั้งชื่อซ้ำกันไม่ได้หรือเปล่า แต่เจอบ่อยมากเลยนะ โอเค เฮ้ยด่านเช้าก็เล่นง่ายหน่อย ลุงซามูมาแล้ว โซนไว้เลยเนาะจุดหนึ่ง ดูสิ มีใครไม่ทาโคนหรือเปล่า โอเค อ่า เรียบร้อย ไม่บำรุงผิวงี้ทีมก็เดือดร้อนหน่อยนะ เหมือนเห็นหมู อยู่ไหนก็ พูดถึงหมูหมูก็มา ได้ยินเสียงปืนแล้ว อ่า ใครแยก ใครแยก ไปแล้วหนึ่ง มาแล้ว อ้าว อ้าว อยาก เฮ้ย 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 แกนลิงหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ถังระเบิด ไปไหนล่ะ อยากตายตามกันเหรอ อยากตายตามกันเหรอ อ้าว ออกเกมกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับ จบแล้วไวมาก ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ